โอเคนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับถอดออกมาล้างนะครับตัวนี้ สายมันชื้นนะ เซ็นเซอร์มันเลยไม่ขึ้นตอนแรกผมก็คิดว่ามันถอดยังไงมันมีน็อตไขหรือเปล่านะเพราะว่าดูมันเป็นรูช่องนึกว่าน็อตไขนะมันไม่ใช่น็อตนะ มันแค่ดึงมาผมก็ถอดออกมาเลยมันก็หลุดออกมาทั้งหมดเลยหมายถึงว่าถอดน็อตตัวนี้น็อตในบล็อกนะครับมันหลุดออกมาครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณนี้ฮะ นะครับอุณหภูมิการ์ดจอนะ ครับเดี๋ยวเราก็ใส่ฝาครอบเข้าไปนะฮะตัวนี้ ทำความสะอาดนิดนึง นะครับถอดล้างนะครับถอดล้างสายแพรตัวนี้นะครับเพราะว่าสายแพรเนี่ย คือมันจะมีความชื้นนะถึงมันอยู่ข้างในนะครับเหมือนจะไม่ติดอะไรก็จริงแต่มันจะมีความชื้นนะครับ ก่อนตัวนี้ถือว่ามันทนทานอยู่นะผมว่านะ ครับ ครับก็ นะครับอุณหภูมิประมาณนี้นะครับก็เย็นๆเลยสำหรับการ์ดจอนะครับ นะครับอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำเต็มนะประมาณนี้สีมันจะออกเป็น หวานเย็นนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้เสียนะ คือถ้าเป็นอุปกรณ์ของ อะไรพวกนี้มันจะชอบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นเหมือนออกไซด์ครับมันโดนความชื้นนะโดนน้ำ นะครับ เดี๋ยวจะครอบตัวนี้เข้าไปนะครับมันเป็น ตัวนี้เข้าไปนะ ครับ ก็อย่างที่เห็นนะเพื่อนๆเย็นๆเลย นะครับสำหรับ เฮ้ยเดี๋ยว ดูพัดลมมันทำไมมันหยุด ตัวนี้ ไม่เป็นไรช่างมันนะปล่อยมันก่อน เป็นพัดลมแยกมันอาจจะเป็นที่สล็อตนะ โอเคนะครับนี่เพื่อนๆมาดูนะครับ ร้านซ่อมคอมนะครับตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีโน้ตบุ๊กของลูกค้าตัวนี้ ก็ เปิดใหม่นะครับเปิดใหม่ ถอดก่อนนะฮะเกิดอะไรขึ้น ทำไม เป็นที่ driver หรือเปล่าเอ่ยโอ้ทำไมร้อนขนาดนี้นะครับผม ปิดก่อนนะ ทีสิ โหเงียบเลยนะครับ ร้อนมากร้อนสุดๆเอ๊ะอาจจะเป็นที่ driver หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะสักครู่ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาให้มันหายร้อนก่อน อ่ะนะครับผม สอบถามทักทายกันมาได้นะครับก็ นี่นะครับ เซ็นเซอร์ก็ตามนี้นะครับ พอดีแกะล้างทำความสะอาดตัวแรกมันไม่ขึ้นนะ เพราะว่าสายแพรตัวนี้มันจะจ้ำเข้าไปในบอร์ดของตัววัดอุณหภูมิตรงนี้นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์วัดน้ำอยู่ตรงข้างในนะครับผม ทำอะไรผ่านก็จะวัดอะไรประมาณนี้นะ การ์ดจออุณหภูมิประมาณนี้เองนะครับนี่เปิด ปรับสีขาวสิ ขอเป็นสี โอเค ขาวตัดแดงก็ดูดีนะฮะ เอาแรมเอาแรมสิ เอาแรม ฟับแรมอยู่ไหน นะครับ เอา สีชมพู ให้มันตัดหน่อย <laughs> ดูหวานๆหน่อย นะครับเพื่อนๆก็จัดการได้เลยนะไอ้นี้เรื่องของไฟนะครับเดี๋ยวก็ ว่ากันไปนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถที่จะซิงค์ได้หลายตัวนะ เหมือนกับตัวนี้นะฮะตัวนี้แฟน2นะมันจะเหมือนกับ อุณหภูมิสูงขึ้นมันจะทำงานนะครับเนี่ยเห็นไหมผมเสียบตัวนี้ไว้ นะครับ อุณหภูมิลดลงก็จะนะฮะรอบก็จะทำงาน ไม่ได้ตั้งค่านะครับของเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็ แดนนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะประมาณนี้เลยนะ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ รับทำระบบน้ำเปิดแก้ระบบน้ำเปิดนะครับ นี่ยังไม่ประกอบนะต้อง test อย่างที่ผมบอก test รายละเอียด นี่ใส่ไป3ตัวนะฮะนี่นะฮะการ์ดจอ ไฟ เป็นระบบของมันนะครับมันจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะ ระบบไฟ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเซตค่าไฟนิดนึงนะครับเพื่อนๆสนใจก็ทักทายมาสอบถามได้เลยนะครับ ร้านซ่อมประกอบคอมนะครับ ก็เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกผมแก้ตัวนี้ก็คือ ผมนึกว่ามันมีอะไรอยู่ในช่องนี้นะครับเป็นน็อตหรืออะไรสักอย่างมันไม่ใช่นะ พอดีผมใช้6แฉกทะลุเข้าไปมันไขเป็นตัวนี้ถอดออกมาทั้งยวงเลย จริงๆตัวนี้มันแค่ดึงออกมานะครับมันติดกาวสองหน้าไว้แค่นั้นเองนะครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะเราก็แค่ดึงออกมาเฉยๆ นะครับแต่ว่า มันจะมีเรื่องของตัว สายแพรนะครับมันมีความชื้นมีออกไซด์นะต้องขัดต้องล้างนะต้องล้าง นะครับก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เรียบร้อยไป นะครับสอบถามทักทายได้เลยนะครับผมแก้ระบบเนี่ยอย่างตัวนี้เราก็นึกว่ามันเสียนะครับเพราะว่าถ้าไม่จัดการก็มันก็เหมือนเสียแน่นอนเลยนะครับผมอันนี้นะ ก็ ต้องตรวจเช็คมันไปนะตามภาพนะครับ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวนี้เปล่ามันจะ เหมือนกับมันจะกระพริบเป็นช่วงๆนะ เพื่อให้มัน นะครับ เพื่อประหยัดพลังงานของจอหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็อุณหภูมิเย็นๆแบบนี้เลยนะเพื่อน ใจก็สอบถามทักทายมาได้นะอันนี้ก็ยังไม่นิ่งนะเดี๋ยวเทสนิดนึงก่อนนะครับเพราะเราแต่ละเครื่องที่เราทำเราต้องรู้นะต้องตรวจเช็คได้ คือมีอะไรเนี่ยเราต้องจัดการได้นะ เหมือนลูกค้าเอาไปหรือยังไงเราต้องคือส่วนมากจะจำได้เครื่องอะนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรแบบ โอเคนะครับเดี๋ยวจะติดพวก RGB อะไรเพิ่มไป สอบถามทักทายได้เลยนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ เดี๋ยวซ่อมโน้ตบุ๊กตัวนี้ก่อน มันหลายวันละอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะเก็บนะครับมันจะเลอะๆหน่อยสำหรับระบบน้ำก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จะวางล่างเพราะว่าวางบนเดี๋ยวตกแตกนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ